สวัสดีค่ะ วันนี้วันเกิดน้องมะนาวนะคะ ก็วิดีโอไงคะคุณแม่คะ
โอเคโอเคงั้นมายกแก้วยกแก้ว
โอเคยกแก้ว วันนี้วันเกิดน้องมะนาว To you วันที่ สิบแปด เมษายนเป็นวันเกิดของน้องมะนาวค่ะ Happy birthday Happy birthday to you. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คือ ขอบคุณค่ะ มีความโชคดีมากวันนี้ <laughs> หนูมีความสุขมาก หนูพูดอะไรไม่ออก วันนี้น้องมะนาวดีใจค่ะ ที่ได้มา นี่ค่ะ วันเกิดน้องมะนาวนะคะ ภูมิใจ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ พี่ๆป้าป้าแม่แม่ๆเนี่ยค่ะ กินข้าวกันค่ะ แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วค่ะ ไม่ต้องการอะไรมากชีวิตนี้